พามาชม snö จ้ะ หิมะตกจ้า มาลงของอยู่ไอสต็อกโฮล์มไม่เบิงมาลงของกับพ่อใหญ่สต็อกโฮล์มถ่าจน ดานมิสเดเอ็นหิมะตกจ้ะหิมะตกยามคืน Vilken klockan nu? สามทุ่มจ้ะสาม ทุ่ม
Ja, kvart i tio.
อืม มานั่งชม คนเฮ็ดงาน หิมะกะตกอืมรถก็จะเข็นของขึ้น คอยจะลงเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่เรื่อยๆเรื่อยๆรถก็รอคิวกันอยู่จ้ะอ๋อถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งโชเฟอร์นั่งหน้าบูดหน้าเบี้ยวอยู่ถ่าโดนหลาย
Mm.
<laughs> ดูแว่นตาได้ทั่วจิก
Ja.
อ่ารถมันเต็มหาหม่องเสียบบ่มีเลย รอแล้วรออีกอยู่ ก็เลยมาชมหิมะตก อืม เดี๋ยวจะเอาให้ตอนตอนเข้าเจ้าเอาขึ้นรถเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกอืมสายฝนปรอยปรอยคุ้งนะ
Sjunga?
อืม อุ้ย Nej, inte. Det går inte det. <laughs> Det kommer med i gulla med jag här.
Mm.
Nu det han stäng nu.
Ja.
Nu går vi lite.
Kan han slå i backen och flytta på sig?
Mm. Mm.
Men herregud. Nu.
Nu, det,
Nu hittar han backen.
nu går du.
Ja, kan han bara flytta på sig så ska jag köra dit.
อืม
Ja, han kör runt. Då kan jag ju köra.
อืม ไปแล้วพ่อใหญ่บัดนี้ อืม อืม ชัวร์ går du. สิมาใส่ของนี่ ชัวร์
Så. Allt det där ska vi ha.
ชัวร์นะ
Och det som ligger uppe i stellagerna.
อืม
Och det skrovliga röret där borta med.
โอเค อืม
Så det här kommer bli fullt.
อ๋อ เอาไปสิใส่ของเอาด้วยจ้ะเบิ่งของเขาสิเอาไป อุปกรณ์ ท่อน้ำ ท่อน้ำก็เจ้าสิอัน บ่ได้ลงไปเด้อจ้ะ หิมะตกบ่อยากลง เบิ่งแตรถเขาเอาขึ้น อืม โอ้ย โทษด้วยจ้ะมัวแต่อันใส่รองเท้าอยู่ ก็จะมีรถมายกให้จ้ะ รถมายกทางนั้น มีรถมายก น่าจะเนาะ จบคลิปไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ยายหลานให้ด้วยจ้ะเด้อ บาย